น้องคนเจ็บเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าเขาขี่รถไป และไปเจอกับอริหลังจากนั้นอริไล่ยิง วงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
ค่ะ
เห็นบอกว่ายิงใส่2นัดเป็นยังไงนี่ใช่ไหม
นี่ลูกศรสีเหลืองนะคะคือกลุ่มที่เขาขี่มาตามปกติไปเที่ยวกับเพื่อนละค่ะและช่วงจุด
คือกลุ่มคนเจ็บถูกไหม
ถูกต้องนี่กำลังจะยูเทิร์นหลังจากนั้นเขาเห็นว่าอริไล่ตามเขามาเขาเลยรีบไปจอดรถเนี่ยค่ะตรงหน้าโกดังแห่งหนึ่งตรงจุดนั้นเลยแล้วก็รีบทิ้งรถนะคะเพราะว่าทางกลุ่มก่อเหตุเดี๋ยวจะเห็นแล้วก็ได้ยินเสียงปืนเขาไล่มาจ่อยิงเลยค่ะต้องจอดรถแล้วก็หนีกรูกันเข้าไปด้านใน
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่กลุ่มก่อเหตุมาแล้วค่ะ
กลุ่มก่อเหตุอายุ19นะฮะชื่อว่านายเป็กพีรพัฒน์น้องสีเหลืองก็คือน้องปายที่โดนไล่ยิงเปิดเสียงขึ้นมาเลยฮะ มันยิงเสร็จมันไปเลย
ไปเลยค่ะ
เดี๋ยวเราดูอีกรอบนึงนะฮะเปิดเสียงขึ้นมาด้วยนะฮะที่เมื่อกี้เราทำซับไตเติลให้คุณผู้ชมดูเนี่ยเปิดเสียงขึ้นมาด้วยนี่ฮะ ไม่แน่ใจว่าท้าทายเข้ามาหรือเปล่า แล้วสีเหลืองทิ้งรถแล้ววิ่งเข้าซอยแต่กระสุนพุ่งเข้าหลังนะฮะเดี๋ยวฟังเสียงปืนนะฮะ ยินเสียงใช่ไหมยิงเลยยิงเลยเหมือนกลุ่มมีปืนบอกยิงมาเลยที่มันกำลังหนีเข้าซอยไปดูตรงจุดเกิดเหตุหน่อยฮะวันนี้หลังจากที่เกิดเรื่องคุณผู้ชมครับแล้วก็วงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้น้องปายวัย18
ค่ะ
ปีถูกยิงนะฮะแต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมครับรักษาตัวจนกระทั่งปลอดภัยแล้วและนี่คือจุดที่โดนดักยิงและนี่อีกมุมหนึ่งที่จะเห็นชัดหน่อยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนกลับรถไม่แน่ใจมีเสียงจากวงจรปิดไหมนี่คือช่วงจังหวะที่ปายกำลังโดนไล่ต้อนเข้าซอยวันนี้เองเนี่ยเราได้เจอกับแดนนะฮะแดนเป็นกลุ่มฝั่งคนเจ็บเนี่ยแหละก็ถามบอกแดนมันเกิดอะไรขึ้นแดนบอกว่าก็ไปเจออลินั่นแหละพี่ทุกคนเลยต้องจอดรถหนีเอาตัวรอดเพราะว่าอีกกลุ่มหนึ่งตอนแรกผมคิดว่ามันมีมีดผมก็เลยยังแบบขับอยู่แต่สักพักหนึ่งเห็นว่ามันมีปืนถูกไหมฮะเพราะมันยิงใส่ตอนนั้นพวกเราก็เลยเหมือนกับบางส่วนเนี่ยวิ่งหนีเลยเพราะบางส่วนคิดว่าถ้าขับรถต่อไปเนี่ยอาจจะไม่รอดมันอาจจะตามทันก็เลยเหมือนกับหลบเข้าซอยลึกเลยคุณผู้ชมฮะลองฟังเสียงน้องแดนหน่อยนะฮะเป็นพรรคพวกของคนเจ็บฮะ
ค่ะแล้ว
ซื้อของแคนดงครับ
มากันกี่คน
มา6 คนครับ
แล้วยังไงต่อ
เห็นม้วนพอดี มันสวนเลนมา มันแบบที่แรกมันไล่ บ้านผมก่อนคนหนึ่งบ้านผมมาเติมน้ำมันครับ
เราอยู่บ้านไหน
บ้านจานครับ แต่ว่าไล่คนบ้านสองแมว แล้ว มันไล่แล้วมันเจอพวกผมพอดีพวกผมเลยยูเทิร์นมา ลงมายิงเลยครับมีเรื่องกันบ่อย
สาเหตุที่มีเรื่องกันบ่อยเพราะอะไรมันไม่ถูกกับเรื่องอะไร
มันโดนแล้วครับอันนี้ผมก็บ่ฮู้คือกัน
คือเรื่องอะไร
แต่ ตีนไปตีนมาล่ะครับ
ตึกสองหมู่บ้านนะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ตอนนักข่าวกำลังถามบอกแล้วมันเรื่องอะไรล่ะที่ต้องตีกันก็คือมันเรื่องตีกันไปตีกันมาตามภาษาวัยห้าวเนี่ยนะฮะล่าสุดโดนจับแล้วนะฮะในพีรพัฒน์มือลั่นไกลอายุ 19 ปีเดี๋ยวตัดภาพไปให้ดูหน่อยก็แล้วกันมีภาพตำรวจคุมตัวมือยิงได้มาเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ฝั่งคนเจ็บก็บอกพวกเราตีกันไปตีกันมาส่วนมือปืนก็ยอมรับเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะว่าก็เป็นอริแล้วดันไปเจอกันระหว่างทางก็เลยมีการยิงเห็นบอกว่าหลังจากเกิดเรื่องตำรวจไปยึดปืนลูกซองสั้นแบบไทยประดิษฐ์กลับมาได้1กระบอกโดยทางพีรพัฒน์หรือน้องเป๊กวัย 19 บอกตั้งใจยิงจริงแต่ไม่คิดว่าจะถูกแต่บังเอิญว่ามันถูกลองฟังเสียงทางด้านเป๊กพีรพัฒน์หน่อยนะฮะ
คือมันยอมกันไม่ได้เลยกันเลยหรือว่าไงที่ว่ามีเรื่องกันเนี่ย
ก็ตอนแรกว่าจะไปเฉยๆเนี่ยแต่ ตามไปเห็นตามไปทันเขาพอดีแล้วพอเขาเห็นเขาก็ชักมีดออกมาใส่เลย
เราก็เลยยิงตามคลิปวงจรปิดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋ออยากขอโทษอะไรทางคนยิงมั้งเนี่ย ไอ้คนโดนยิงอ่ะ
แต่เขาตัวแบบ ไม่ได้ยิง ไม่ได้กะตั้งใจให้เลย
อ๋อคือจะขู่เฉยๆ เราได้เสพมันด้วยใช่ไหม ฮะ
แต่ตอนที่เอาไปไม่ได้เสพเลย ก็เสพมา 3-4 วันแล้ว
เรื่องอะไรกับกลุ่มบ้านซองแมวอ่ะ
ตอบพี่เขา
เขาไล่ฟัน
ผู้ชมครับเขาอ้างบอกว่ากลุ่มคนบาดเจ็บไล่ฟันเข้ามาก่อนและที่นักข่าวถามประโยคสุดท้ายคือเสพมาด้วยใช่ไหมเขาบอกเสพมาประมาณ3 วันแล้ว